กลยุทธ์แสร้งทำบอแต่ไม่บ้า คือการแกล้งทำตัวโง่หรือไม่รู้ไม่ชี้ ทั้งที่ในความเป็นจริงยังมีสติสัมปชัญญะครบถ้วน เพื่อหลีกเลี่ยงความสงสัยหรือการตกเป็นเป้าประสงค์ของคู่สนทนา ในคัมภีร์อี้จิงตำราพยากรณ์จีนโบราณที่ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในตำราคลาสสิกจีนที่เก่าแก่ที่สุด ได้เปรียบเทียบกลยุทธ์แสร้งทำบอแต่ไม่บ้าไว้ว่าประหนึ่งดุจอัศนีบาทที่หยุดฟาดฟันกระทันหัน นั่นหมายถึงสายฟ้าที่ดูเหมือนเงียบงันในฤดูหนาว แต่แท้จริงแล้วกำลังสะสมพลังเพื่อคำรามในฤดูใบไม้ผลิ ตัวอย่างที่เห็นชัดเจนที่สุดในวรรณกรรมสามก๊กต้องตอนนี้เลยค่ะ เมื่อครั้งที่เล่าปี่พำนักอยู่กับโจโฉ ขณะนั้นเล่าปี่กำลังปิดบังความตั้งใจที่จะแข่งขันช่วงชิงแผ่นดินกับโจโฉอยู่ และเพื่อให้โจโฉตายใจเขาจึงแสร้งทำเป็นคนไม่กล้าสู้ไม่กล้าคิดการใหญ่
君在红袖，必守血战。乃汉室一脉，
วันๆเอาแต่ปลูกผักทำการเกษตร
绝不负皇上宠幸。
จนกระทั่งวันหนึ่งโจโฉมาเยี่ยม
使君在家
ขณะที่ทั้งคู่กำลังรับประทานอาหารร่วมกันอยู่นั้นได้เกิดฟ้าร้องขึ้นมาเสียงดังสนั่น
很少色欲胆薄、好谋无超啊。
เล่าปี่ถึงกับสะดุ้งจนตะเกียบหลุดจากมือแสดงอาการหวาดกลัวอย่างออกนอกหน้า โจโฉเห็นแล้วก็หัวเราะลั่น
啊！哈哈哈哈哈！
ขณะเสียงฟ้าร้องแค่นี้ยังตกใจนับประสาอะไรจะมาจับดาบออกสู้
使君何以如此？一阵之威，
และยิ่งเชื่อว่าเล่าปี่เป็นแค่คนขลาด
哈哈哈，
ไม่มีพิษไม่มีภัย
乃至于此。
เล่าปี่จึงรอดพ้นจากความสงสัยและมีโอกาสเดินหมากต่อมาในภายหลัง
哈哈哈哈哈哈！大丈夫必为为。
และนี่แหละค่ะคือความร้ายกาจของกลยุทธ์แสร้งทำบอแต่ไม่บ้า กลยุทธ์ที่สอนให้รู้ว่า บางครั้งการซ่อนคมและแสร้งโง่ก็คือหนทางสู่ชัยชนะนั่นเอง